หาลุงยิง หาลุงยิงว่ะ
พี่ดี
ลงไหนเนาะ ลงไหนอะ เพราะว่าจะมีคนลงกับพี่ป่ะ เออ จาง เห็น ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่ อืมแต่
ดูตังค์ได้ยังตังค์ครบก็ไปซื้ออัปเกรดเลย ไอ้สัตว์เล่นย้อนเวลามึงจะรอดไหม
<laughs> ทำไมยังไม่เล่นหมา เราอยากลองหลายๆ skill ไง เออ
มันเป็น skill ที่เล่นยากที่สุดแล้ว
<laughs> แต่ว่ายาม
มึงต้องฝึกเยอะๆเลยล่ะ เล่น skill นะ
ทำว่ะ อุ้ยไม่ได้แต่งลูกซองมาเล่นหรอ
ไม่ง่ายอย่างที่คิด
First Blood นั่นไง Seven Success God อะไรไม่รู้ คนสโนว์บอร์ด เออ
มีคนอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ฮีทเหรอ
อืม
ที่พี่เงียบเหงามาก
สงสัยจะใช่ประตูเปิด
ไม่ค่อยมีตังค์ให้เก็บเลยแฮะ ขอบวงว่ะ คนนั้น อุ้ยใครยิงวะตกใจ กินแล้วค่ะพูดเพราะๆสิลูก เฮ้ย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  เฮ้ยวิเวียนวิเวียนวิเวียน วิเวียนไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตายโง่ด้วยโอ้โห
Gago ka, Perd. Muntik na ako mamatay sa'yo. Tangina mo.
ฮะ ฮะ ตายโคตรโง่เลย โอ้โหแม่ง
Bobo. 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 Bobo.
Did you shoot me?
Wait lang, Perd. Wait lang, Perd. Ah. Hanap pa ako.
ไปแล้วดิ ไปแล้วเอาตัวโดนกดขึ้นไปด้วย ตายอย่างโง่ โอ้ เอาคลิปไปลงนี้ต้องโดนด่าตายช็อตเมื่อกี้นึกถึงยำเลย ตายแบบ อนาถจัดอะ ไปเลยนอนไปเลยยาวๆอยู่ไกลด้วย
ไม่ตายว่ากูจะตายเองอย่างนี้ ข้างหลังก็มาตัวนึง
จะรั่ว
ยำไปโชว์ศักยภาพดิ
เออยำมาเก็บพี่ดิ
ย้อนเวลา
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เขาน่าจะย้อนกลับมาโอเวอร์กราว
ไม่เดี๋ยวมึง เดี๋ยวกูเอาฮอไปรับมึงแล้วมึงกระโดดลงไปชุบนะแล้วก็กดย้อนเวลาออกมา
จะรั่วเอ้ามีตะลึงด้วยเหรอ เฮ้อ ท้อแท้ว่ะ เล่นเกมไม่ได้เลย
เดี๋ยวไว้ยำอยู่ไหนวะ
อาการหนักแล้วพี่
นู่นอยู่มันบนแล้ว
มามามาขึ้นมาเลย
พายำไปสมัครเป็น creator อะ
เดี๋ยวกู
พี่ดิมสมัครว่าพี่ดิม
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวกระโดดลงไปชุบพี่แจนนะเดี๋ยวกูบินผ่านไป
จะรั่ว
เก็บได้ปุ๊บย้อนเวลาแล้วก็โดดไปทางอื่นนะ
Coming, chopper. Pre, coming, chopper. Uy, tigas ng ulo.
เดี๋ยวกูไปรอรับฝั่งอื่น
โอเค
Coming, ah.
เออโอ เค
Coming, coming. Uy, wag mong sakyan, wag mong sakyan.
ไปเรื่อย
Wag kang mag-drive. Nice.
ไปบินสูงหน่อย
Wag kang mag-drive.
เอากระโดดลงไป เออโกกายภาพเลย
เดี๋ยวดิ เออเอากดย้อนเวลา
มันเก็บไม่ได้นะ
เออเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเออ
ไม่เพื่อนยังอยู่กูจะได้เกิดไหมวะกดเลยกดชุบกดชุบเร็วเร็วมันตามมาแล้วมันเป่า
ตั้งไอ้โบ ตั้งไอ้โบแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ขอบ บอกให้ออกซ้ายแม่งออกนอกวง
เออ
เออ
ยอด
อย่าตายในน้ำนะยำ
เพื่อนมารับแล้วเออ
อยู่มาแล้ว
มีมาแล้ว
ตลกอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว
ก่อนดักตามแล้ว อืม ยำพี่ไปรับไอ้น้อง ขึ้นบกยัง
มาแล้ว
มา ขึ้นมาทำดีแล้วมาขึ้นมาเร็ว
โอ้
อย่าหาห่อนานดิไอ้เหี้ย
อย่าหาห่อนานดิไอ้เหี้ย
เอาตังค์ไปหมดเลยอ่ะ
มันอยู่ข้างหน้าอีกตัวนึง
โหนี่มันเฝ้าแบบมันเฝ้าพี่เลยนะเนี่ยไม่ไปไหนเลยอะ
ไม่จะไปพาไปตามในบอลปล่อยมัน
ขำว่ะ
ได้ไม่ต้องเก็บ
ขับเจ็ตมาเก็บ ของกลาง
ไปที่
เก็บของนี้ไป
มันเก็บวะ
เอาของอยู่ไหน จะรั่ว เศร้าอ่ะ เล่นอะไรของฉันวะเนี่ย
เก็บมา ที่ตามให้พี่ก่อน
โอเคงั้นพี่ลงนะ
มันจะมายิงอย่างนี้ อืม
ลงมาเจอคน
สองตัว สามตัวว่ะอืม
เที่ยลงมาเจอคน โอ้ยพูดไม่พอเลยว่ะไม่มีใครทักเลย ได้หมดเลยครับ
กอดแตกไปตัวนึง
นู้นเหรอกำลังไป
อืม หลังหิน
พี่มีกระสุนละ ปาควัน เฮ้ยแต่เพื่อนเราโหดอยู่พี่จำได้วิ่งมาหาพี่ตัวหนึ่งเหรอ แยกล่างเหรอ แยกล่างโอ้ยตะไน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 บนบ้านสองชั้น ไม่มีเลือดจ้า มีทุกอย่างยกเว้นเลือดจ้า สามตัว
อืม สองตัวเล่นแยกล่างตัว
มาหาเลือดก่อน เฮ้ยข้างหลังใครยิง
อยู่
เอายำโดนตะลึง
พยายามโดนแล้ว
ตะลึง มีเลือดไหมคะขอเลือดหน่อยค่ะ ไม่มีเลือดเลยค่ะ
ตะลึงอยู่ข้างล่าง
กล่องเขียวย้อนกลับไปเอาเลือดที่กล่องเขียวได้ปะ
ไม่ได้ตะลึงอยู่ตรงอัปเกต
ไม่อ้อมไปฝั่งนู้นนะ เพื่อนยิงละ
ตะลึงตายแล้ว
โอ้
อยู่บนเขาตัวนึง
อุ้ยอุ้ยใครยิง
บนเขาบนเขา
จะมีเลือดให้เราไหม มีก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งก็ยังดีปะ
มีคนอยู่
มีคนอยู่เหรอ
นู่นบนเขา
โอ้ขอบคุณเลือดใหญ่หนึ่งอัน
ผมรอให้เพื่อนอยู่
เพื่อนเราโหดไม่เป็นไร เข้าวงปะ
ตาม มีรถมาบ้างมั้ย รถสอง รถสี่รถสี่ พยายามเข้าวง
โอ้
ขึ้นมาหาเพื่อนแล้ว รถข้างหลังมาอีกคันนึง
สโนว์ฟอร์ม เอาคันนี้ก่อนดิ
เข้าวงเข้าวงเลย
เอาคันนี้ก่อนดิ
พี่แฮกได้ไหม
ได้
มีตัววิ่งอยู่ข้างหน้าตัวนึง
ไม่มีคน แฮกละ ไม่มีไม่มี เออ
พยายามเข้าวงให้ไวเดี๋ยวตาย
เพื่อนชิวจัดนะเพื่อนยิงบอล
อืม
ถ้าเราแต่เราจำได้เพื่อนเล่นลูกซองโหด วงแล้วนะ หรือว่าพี่ไม่ได้เคลียร์ไฟล์ขยะวะเนี่ยพอเคลียร์ไฟล์ขยะแล้วเครื่องมันก็ไม่ร้อนนะ
มีตัวที่เล่นแอร์โบนผมก็ไม่รู้ไปไหน
ไอ้ตัว แอร์บนไม่ใช่ตัวที่ยิงพี่ตายเหรอ
อาจจะใช่
รถสี่มันไปไหนแล้วไม่รู้ อุ้ย อะไรอ่ะ อยู่ก็ยิง โอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรมาใครยิงระเบิดมา มีคนยิงระเบิดมาหาพี่
พี่ไปไกลแก
เนี่ยมีคนยิงระเบิดใส่พี่
พี่อยู่ไกลพวกผม
พี่เข้าวงไงเดี๋ยวออกไป มีคนยิงบ้อง ไปมาไปโหศพเต็มเลยอ่ะร้านเบส มีรถมีรถมีรถ มีรถอยู่ร้านเบส มีรถขับเข้าร้านเบสไปแล้ว กลับมาแล้วครับทุกคน อยากได้อัปเกรดอ่ะตังค์ไม่มี ขอไปซื้ออัปเกรดก่อนกูจะตายไหมเนี่ย
มันอยู่บนยอดไม้เหรอวะ
มันเปิด airdrop เขียวอ่ะ
มันมีกระสุน
มันมีคนยิงบ้องอ่ะ
ขึ้นเนี่ยแต่ใช่จริงเห็น
ในร้านเบสอ่ะ
กูไม่มีเกาะเลย อ๋อเข้าแล้วเด็ด
แล้วก็มีรถขับเข้าร้านเบสไปคันหนึ่ง ที่จะซื้อทันไหมอะมีคนหรือเปล่าวะ อ๋อมีรถอยู่โอเค ไม่มีตายเกิดก็มี อัปเกรดก็ยังดี เข้าไปแล้ว กำลังไปหาทุกคนนะคะ
เห็นแล้วไม่รู้มันอยู่ไหน
คิดว่ามันอยู่บนบันไดอ่ะ
แต่ผมเริ่มได้เกาะแล้วเนี่ย
ตอรี่น้อง อ่ะ ทิ้งให้แล้ว
ตอนนึงผมเห็นมันละ
เกาะฟ้านี่เก็บไปก่อน
ดูฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวพี่ให้ สามตัว
มันยิงใครไม่รู้ขวามือ
น่าจะตีรถ
ที่หอ
ไปเก็บกล่องดีไหมอ่ะ เพื่อน AFK เหรอ
รอให้มันยิงกัน พี่แฮกเรื่อยๆแฮกไปเรื่อย
มีคนสเกลข้างนอกน้อง มีคนสเกลหน้าร้านเบส
ๆอืม
เล่นปืนตะปูยิงหมาว่ะ อยากเก็บกล่องอ่ะ แฮกไม่ได้แป๊บนึง6ตัว
แฮกไปเลยพี่อยู่ในนั้นแหละแฮกไปก่อน มันอยู่
ข้างนอก มีคนยิงมาจากข้างนอก มีบนเขาข้างนอกน้อง ตรงนี้ เพื่อระวัง มันอยู่บนเขาข้างนอก
ตัวเล่นบ้องพี่อยู่นู่น
ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปไหนก่อน
ก็ต้องเพื่อนตัวนึงพยายามช่วยเพื่อนหน่อย พยายามไป
ช่วยไงช่วยไปรับกระสุนแทนเพื่อน
วิ่งไกลเลย
เนี่ยยิงมาอีกแล้วมันอยู่บนเขาข้างหลังเราอ่ะ
ไม่มันอยู่ข้างหน้าเราเลย
6ตัวเล่นแท็บตัวหนึ่ง
ล้มไปแล้วเพื่อนกดล้มไปแล้วตัวนึง
แฮกนานเกิน
ตายตาย ตัวบ้องยิงผม
มีคนเล่น AK
ระวังระวังระวัง
อยู่ข้างหลังนั่นแหละยังอยู่ข้างหลัง โอ้เล่นลูกซองด้วย
ถอยเข้าวงมา
มีเปิร์กลูกซองม่วงนะในศพอ่ะ
ไม่
ตะลึงได้เกิดว่ะ
ไม่ได้ ผมเกี่ยวข้างหลังแล้วข้างหลังอยู่บนยอดซ้ายมือ เล่นบ้องนะ
ฆ่ามาแล้ว มีตัวเล่นแท็บ
เดี๋ยวจะ ปาถึง
เหลือ4ตัว
อยู่บนหัว
ยังไม่ทูทีม
อยู่บนยอดอะไรแบบ
เวลาเราขึ้นเขาในวงไปก่อนก็ได้
ไม่ได้มันอยู่ที่ได้เปรียบมันมีบ้องด้วย
จริงปะ มุมเดี๋ยวดูให้ เห็นแล้วเห็นแล้วเสาที่2เนาะ
ได้ได้ขวามือผม
เฮ้ย
ที่เขานอนเนียนเลย
โอ้
ระวังนะจ๊ะ ไอตัวนี้นอนเนียนอยู่ ตัวที่
อืม เอาบน
ยอดโดดลงมาแล้ว
แฮกละ เพื่อนเดี๋ยว รอตอนเพื่อน
ยอดมันลงมาแล้ว พี่แฮกเฉยๆพี่อยากขยับดูเวลาแฮก
แฮกเสร็จแล้วเมื่อกี้ โยกหาคน
หมายถึงเวลาตอนพี่
ที่ศพที่ศพ
ขยับมันขึ้นเท้ามันขึ้นเท้าไม่ใช่เลย
ออกความแล้วเพื่อน
อันนั้นตัวแยกล่าง
อ๋อโอเค
หน้าซ้ายมือ มีตัวนึงน่าจะ
ความแล้วเนี่ย
มึงตีตัวแยกล่างมึงฟังกูมึง
ตัวปลอมตัวปลอม
เอาละ
สามตัว
เจ็บขวาขวาก็ที่ซับเพื่อนในบนเขายอดเขาแหลมๆสองตัว นั่นแหละ มีระเบิดปะยัดไปเลยระวังถอยมาถอยมาเพื่อนปาระเบิดยัดแล้ว
ยังแฮกไม่ได้
สองตัว เข้าตามเพื่อนไปเลยพี่
ก็เล่นปั๊มเป็ด
อืม ล้มล้มตะลึงล้มแล้วเนี่ยตัวแรกแรกล่าง ข้างหน้าแจ็ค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 
โอ๊ย ไอตัวกิ๊กกี้นี่หว่านี่ เพื่อนอย่างแบก